เอาละครับก็สวัสดีนะครับพบกันกับผมนะฮะ Ruby เช่นเคยนะครับกับรายการ Intro Gamer นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ช่วงของ Hon Hero Review นะครับวันนี้เรามาตาม Request นะครับอ่ะ Request ของผมนะครับเขาบอกว่าทาง Facebook นะครับทางแฟนเพจนะครับเขาบอกว่าขอ Slither นะครับก็ผมก็จัดให้นะ Slither Slither นี่ก็จะเป็นฮีโร่สาย agi นะครับซึ่งเป็นตัว rank นะสายยิงไกลนะครับเป็นตัวที่นิ่มมากนะฮะสำหรับการเหมือนเป็นไก่ชั้นดีนะครับถ้าเล่นไม่ดีถ้าเล่นไม่ดีมุมไม่ได้นี่ก็ เป็นไก่ดีๆนี่เองนะครับอ่ะเราจะมาดูกันนะครับอ่ะ slither นี่มีจุดเด่นอยู่ที่พิษนะครับพิษมันแรงมากนะฮะทำให้การออได้เปรียบฝ่ายตรงข้ามนะครับอ่ะ เราทำให้ต้นเกมนะสามารถกดเลเวลฝ่ายตรงข้ามได้ดีด้วยนะครับอ่ะเช่นเนี่ยฮะก็ยิงยิงไปมันก็จะลดเลือดลดเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับทำให้ยา ยาลำบากต่อการปั๊มยานะอ่ะ อ่าเราจะมาดูที่ skill ก่อนเลยนะครับ skill หนึ่งนะครับก็จะเป็น skill การพ่นพิษนะอ่ะ ประมาณนี้นะครับเนี่ยพอกดปุ๊บปุ๊บพิษมันจะไปเกาะหัวอย่างเงี้ยนะครับก็เลือดจะลดเรื่อยๆนะครับ อ่าทำให้การทำให้อะไรบ้างวะเดี๋ยวนะ ทำให้เคลื่อนที่ช้าลงนะครับแล้วก็เมื่อโดนแตะโดนนะครับทำให้ลด ความเสียหายทางเวทมนต์นะครับร้อยหน่วยนะครับแล้วก็ แล้วก็ตอนปล่อยไปเรื่อยๆนะครับมันจะทำให้ ลด damage ลดเลือดไปเรื่อยๆนะครับลดประมาณทั้งหมดรวมแล้วประมาณสองร้อยห้าสิบนะครับหน่วยนะครับเป็นเวลาสิบห้าวินาทีนะครับที่ไอ้ skill นี้จะเกาะอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวเอา slither ไปเก็บกัน นี่อันนี้ร่างหลักนี่อวตารอ่าอ่าต่อมานะครับก็ skill ที่สองนะครับเป็น skill การไอ้นี่นะครับการยิงแล้วติดพิษนะครับเป็น skill ส่งสาย late นะตัว late เขาเล่นไอ้นี่นะครับทำให้ตัวนี้เป็นตัว late นะฮะโอ้กูเมาเอง <laughs> เอาแล้วนี่วันนี้อาจจะมึนๆหน่อยครับอ่ะ ปิดไอ้นี่ก่อน นะครับ skill ที่สองนี้ก็จะเป็น skill ติดตัวนะครับช่วยทำให้เวลายิงนะทำให้อีกฝ่ายติดพิษนะครับเช่นนี่นะครับ จะติดพิษนะฮะอ่ะเนี่ยจะทำให้ฟื้นฟูพลังชีวิตลดลงนะครับแล้วก็ สร้างความเสียหายทางเวทมนต์นะครับ เนี่ยก็อ่านเอาเองนะว่ามันลดอะไรเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับอ่ะต่อมานะครับ skill ที่สามนะครับเป็น skill หว่านนะครับ skill นี้จะอยู่แค่เท่ากี่วิวะสี่สิบวินะครับในการปักเนี่ยครับ หว่านจะอยู่แค่สี่สิบวินะครับแล้วก็จะหายไปเอาไว้สำหรับไล่ gank นะฮะกับพังป้อมอย่างรวดเร็วนะครับเช่นนี่นะครับก็ปะปักปักไป หว่านนี้นะครับจะ ลดเลือดกับ slow อย่างเดียวนะครับจะไม่ทำให้ติดพิษอื่นๆนะฮะอ่ะนี่ก็จะปักเพิ่มอีกอ่ะอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตีทิ้งกัน โอเคนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นหวานนะครับ ก็เอาไว้ ไว้ไล่แก๊งนะเนี่ยนะอยู่ไกลๆแล้วก็วิ่งมาปุ๊บยิงปิ้วปิ้วปิ้วอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะนี่ก็เจอป้อมปุ๊บก็ใส่ใส่ใส่ไปอย่างนี้นะครับ ก็ปักเรื่อยๆจะมีเวลาระยะเวลา cooldown นะครับอ่ะ ต่อมานะครับ skill ulti นะฮะก็จะเป็น skill ที่ลดเลือดได้สูงนะครับอ่ะ skill นี้ก็จะเป็น skill ไว้สำหรับออนะครับโดนเป็นหมู่คณะนะฮะเนี่ยสมมุติกดมาป้าบนี่ที่ไฟเลือดจะไม่รีนะครับ มันจะลดเรื่อยๆอย่างเดียวนะครับ เลือด ให้หรือเลือดรีวะอ๋อเลือดรีนะครับ แต่ว่าพิษจะลดเรื่อยๆนะครับ ลดเลือดประมาณเนี่ยนะครับ ตามเลเวลของ skill นะครับ แล้วก็ cooldown ก็ตามตามนี้เลยนะครับ อ่านอ่านดูนะฮะ skill นี้นะครับ จะไม่ให้จะแบบว่าไม่ว่าเลือดศัตรูจะน้อยขนาดไหนนะครับ เมื่อกด ulti ไปศัตรูจะไม่ตายนะฮะจะทำให้เหลือแค่หนึ่งนะครับ ไม่ว่าเลือดจะมากแค่ไหน หรือเอ้ยเลือดจะน้อยแค่ไหนนะครับ ยังไงก็เหลือแค่หนึ่งนะฮะจะไม่ตายถ้าเกิดถ้าเกิดเราไม่ผสมพิษไอ้สองอันนี้เข้าด้วยกันอะไรอย่างนี้ มันก็จะไม่ตายนะครับอ่า ก็สมมุติว่า เอ้ยเดี๋ยวเมาเดี๋ยวอ๋อมีกระไอ ulti นี้นะครับ ก็จะมีกระทานี่ด้วยนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มให้ ulti นะครับ เออแรงขึ้นนะฮะแรงมากด้วยนะครับหนึ่งพันสองร้อยเลยนะครับอ่า นี่ก็สำหรับ ulti นี้นะครับ นะต่อมาการออกของนะครับ การออกของนะครับก็จะออกเป็น Stream Boots นะครับ ปรับเป็นสาย strength นะครับ เพื่อจะทำให้เลือดเราเยอะนะฮะเพื่อยืนแท้งได้นานๆนะครับ สายแท้งจะเป็นสายที่ดีที่สุดนะครับ ของสำหรับ Slither นะครับอ่ะนี่นะครับก็ออก Helm of Black Legion มานะครับหนึ่งอันนะแล้วออกแยกล่าง อ่ะเอ้ยออก Wind Walk ก่อนดิเออต้อง Wind Walk ก่อนเนี่ยก็ Wind Walk มาแล้วก็แยกล่างใช่ไหมครับอ่ะต่อมานะครับเมื่อออกอย่างนี้เสร็จนะครับถ้าเปลี่ยนเป็นเกนจูโร่ก็ก็ดีนะครับ แล้วก็ออกเป็นค้อนสายฟ้านะครับ ไหนว่าค้อนสายฟ้าอ่าแล้วก็เป็น Wing Bow อีกอันหนึ่งนะก็จะทำให้การ kill นั้น ทำให้การเล่นกับเพื่อนนั้นมันขึ้นนะเอ้ยไม่ใช่เล่นกับเพื่อนดิโอ้ยกูเมาอีกแล้วโอ้วันนี้ผมเมานะเมาเมาหน่อย ก็คือจะทำให้เราซอยถี่มากเลยนะครับอ่ะเนี่ยก็จะประมาณเนี้ย แต่ตัวนี้จะไม่เน้น damage นะครับ Slither จะเป็นตัวที่เน้นพิษมากกว่านะครับ ก็คือออกเน้นออกตีเร็วนะครับ ไม่เน้น damage ไม่ค่อยเน้นนะครับ ตัวสำหรับ Slither นะครับก็ออกอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะต้องเน้นถึกเลยนะอ่า ก็ขอนออกของก็จบไปแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ตัดช่วงท้ายรายการเลย เอาละครับเราก็มาถึงช่วงท้ายรายการของรายการ Intro Gamer กันแล้วนะครับ ก็ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Shadow Shot Fanpage ของผมนะครับ ก็สามารถ request ฮีโร่ที่ผมจะให้ผมรีวิวมาก็ได้นะครับ อ่ะแล้วก็ เดี๋ยวนะผมจะให้ เฟซเฟซบุ๊กไว้ตรงนี้แล้วกันขึ้นตรงนี้อ่านะครับ ด้านล่างเลยดูด้านล่างเลยนะครับโอเค ต่อมานะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องทาง YouTube ของผมนะครับ ก็ Shadow Shot นี่เดี๋ยวแป๊บนึง เจ้ากู เว็บ youtube dot com นะครับ slash shadowshot หกแปดศูนย์สาม นะครับ ก็เป็นช่องของผมนะฮะ แต่คู่อ่ะก็เนี่ยพิมพ์อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ฝากด้วยนะครับสำหรับปุ่มสมัครรับข้อมูลนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะครับอ่า หรือเป็นหรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะขึ้นว่า subscribe นะฮะอ่า หรือไม่นะครับ ถ้าไม่กดตรงนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาได้ที่คลิปใดคลิปหนึ่งของผมนะครับ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ โอเค นี่ก็เป็นคลิปมังกี้นะทำไว้เล่นๆนะครับ ก็จะไปดูก็ได้นะ part สองทำได้ดีกว่าเดิมนะฮะ จากที่คลิปแรกโคตรเน่าเลยนะ dislike กระจายนะครับ ก็โอเค ก็เว็บผมก็ขี้เกียจพิมพ์นะครับ ก็ไปดูคลิปเก่าเองนะว่าเว็บผมเป็นไงอ่ะก็ไปดูเองอ่าก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็ ขอบคุณครับ